วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ครับอีกเช่นเคยนะครับก็มาเริ่มจากรายการแรกวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็มีรูปหล่อเบ้าทุบนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นเนี่ยครับหลวงพ่อสมชายวัดหนองน้อยนะครับเกจิชื่อดังครับที่สืบทอดสายนะครับหลวงปู่สุขนะครับมาจากหลวงพ่อบุญยังนะครับและหลวงพ่อมหาโพธิ์ครับท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับรุ่นเนี่ยครับออกในนามวัดหนองน้อยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับพระดีปีลึกหน้าเก็บครับองค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะครับพี่เนื้อทองแดงผสมชนวนนะครับต่อโค้ดหลวงพ่อสมชายชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับน่าสะสมเลยครับรูปหล่อเบ้าทุบหลวงปู่สุของค์นี้ครับแบ่งปันให้เลยครับพี่เอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็รายการนะครับหลวงพ่อคำบุนะครับอ่าหลวงปู่คำบุนะพี่นะอ่าก็มีนะครับรุ่นนี้ครับอ่าหลวงพ่อท่านคำบุนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับอ่ามนต์มหาเศรษฐีเมืองอุบลแบบนี้ครับอ่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับของหลวงปู่คำบุปีห้าสี่นะครับพิธีใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อทองเหลืองนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลขหนึ่งแปดสองเก้านะครับอ่าเลขหนึ่งแปดสองเก้าด้วยครับเลขสวยเลยครับด้านหลังอักขระยันต์แบบนี้ครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับอ่าเหรียญก็ถือว่านะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปครับห้อยกำลังเหมาะเลยครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเหรียญของหลวงปู่คำบุเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่คำบุนะครับพี่นารุ่นเนี้ยครับอ่าแล้วก็รายการเหรียญหล่อครับของหลวงปู่คำบุก็มีนะครับอ่าเหรียญหล่อครับหลวงปู่คำบุนะครับเจริญพรสะดุ้งกลับนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่ากลับร้ายกลายเป็นดีครับเป็นเหรียญทรงเสมานะครับปีห้าสี่นะครับพิธีเททองโบราณนะครับเททองหล่อที่นะครับวัดกุดชมพูนะครับอ่าหลวงปู่คำบุนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าจองจากวัดเหรียญละเจ็ดร้อยครับเหรียญหล่อฉลุแบบนี้ครับหลวงปู่คำบุนะครับพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทพอครับองค์เนี้ยครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับสี่ร้อยบาทส่งฟรีครับองค์นี้เลขหนึ่งร้อยเจ็ดด้วยครับเลขสวยเลยครับพี่อ่าเลขหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับองค์เนี้ยครับเหรียญหล่อหลวงปู่คำบุนะครับน่าสะสมเลยนะครับองค์เนี้ยครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเหรียญ อี โอ ดี นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับย้อนยุครุ่นแรงครูปีหกสิบนะครับรุ่นเนี้ยครับสร้างแจกทหารหน่วย อี โอ ดี ครับกู้ระเบิดนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับเป็นเนื้อนะครับทองแดงรมอ่ารมดำครับอ่าชนวนแบบนี้ครับอ่าเป็นเนื้อนะพี่นะทองแดงชนวนครับรมดำ อี โอ ดี นะครับแท้ดูง่ายครับเหรียญรุ่นนี้ครับคมกิ๊บเลยนะพี่นะอ่าแกะบล็อกสวยนะครับตัวหนังสือหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับวัดโคสิตารามก็จะมีครับจุดเม็ดๆขึ้นแบบนี้ครับชัดเจนนะครับอ่าโค้ด อี โอ ดี แบบนี้ครับสวยพี่นะรุ่นนี้ครับก็มีประสบการณ์นะครับดังๆมากมายนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้ครับหลังหนุมานเชิญธงปีหกสิบนะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละหนึ่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมครบนะครับทุกรายการรับประกันแท้สากลให้เลยนะครับ มาที่รายการนะครับ พญาครุฑกันต่อเลยนะครับรุ่นนี้ครับพญาสุเรนะครับทรชิตนะครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อวันนะครับวันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ครับจะเป็นเนื้อสำริดนะครับชุบทองแดงนะครับอ่าเนื้อสำริดชุบทองแดงด้วยครับลันเล่กำกับชัดเจนนะครับน่าสะสมเลยครับองค์นี้ครับสำริดชุบทองแดงนะพี่นะองค์นี้ครับอ่าเป็นนะครับรูปหล่อแบบนี้ครับพญาครุฑก็เด่นทางด้านนะครับมหาอำนาจแบบนี้ครับทางด้านนะพี่นะหน้าที่การงานต่างๆดีนักแลครับโชคลาภต่างๆดีมากนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีหกสิบเอาไปองค์ละสามร้อยบาทพอครับองค์นี้ครับพญาครุฑมหาอำนาจนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็พญาครุฑนะครับรุ่นเนี้ยครับยกช่อฟ้านะครับปีห้าเก้าก็มีนะครับรุ่นเนี้ยครับแต่ก่อนเนี่ยพี่เล่นหากันนะครับองค์องค์หนึ่งเนี่ยพี่เล่นหากันองค์ละพันกว่าบาทนะครับพันหกพันเจ็ดต้องมีนะองค์เนี้ยครับอ่ายกช่อฟ้าครับเป็นรุ่นนิยมนะครับองค์เนี้ยครับอ่าเป็นรุ่นนิยมด้วยครับองค์เนี้ยครับหลายสีแบบนี้ครับพี่นะสวยเลยครับแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลขสี่ศูนย์ศูนย์ด้วยครับเอาไปองค์ละหกร้อยบาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับพญาครุฑยกช่อฟ้าครับรุ่นนิยมเลยครับรุ่นนี้ครับแบ่งปันให้เลยนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ อ่าแล้วก็มามากันที่ครับเหรียญนะครับรุ่นนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับอ่าปีห้าห้าครับรุ่นสารพัดดีนะครับวันนี้ผมได้มาทั้งหมดสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งครับอ่าแบบที่หนึ่งจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับปั๊มเจ็ดเจ็ดนะครับสองฝั่งแบบนี้ครับอ่าปั๊มเจ็ดเจ็ดสองฝั่งจะหายากครับอ่าปั๊มเจ็ดเจ็ดสองฝั่งหายากครับส่วนมากก็จะพบเจอแบบเจ็ดเจ็ดฝั่งเดียวหรือว่าไม่ไม่มีปั๊มเลยแบบนี้ครับอ่าองค์นี้ปั๊มเจ็ดเจ็ดสองฝั่งนะครับอ่าเหรียญสารพัดดีนะครับดีทุกอย่างครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับด้านหลังยันกระบองไขว้นะครับรุ่นนี้ครับออกก่อนเหรียญมหาปราบปีเดียวครับอ่ารุ่นนี้แต่ก่อนนี้เล่นกันองค์หนึ่งเนี่ยพี่พันกว่าบาทต้องมีนะพี่นะอ่าองค์นี้ครับอ่าเล่นกันองค์หนึ่งครับพันกว่าบาทต้องมีนะครับองค์นี้ครับแล้วก็จุดจ่ายตังค์นะครับสารพัดดีรุ่นนี้ครับจะมีวงเดือนขึ้นนะครับขอบเหรียญชัดเจนนะครับอ่ารุ่นนี้ก็มีนะครับของเลียนแบบออกมาแล้วนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับจุดจ่ายตังค์คร่าวๆเลยครับวงเดือนขอบเหรียญแบบนี้ครับแท้ดูง่ายเลยครับอ่ารุ่นนี้ครับสารพัดดีปีห้าห้าหลวงพ่อวันนะองค์นี้ครับเนื้อทองแดงโค้ดเจ็ดเจ็ดเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทพอครับอ่าทองแดงโค้ดเจ็ดเจ็ดนะพี่นะองค์ละห้าร้อยครับอ่าแล้วก็เนื้อทองแดงอ่าเนื้อทองเหลืองครับขออภัยครับพี่องค์นี้ครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองโค้ดเจ็ดเจ็ดฝั่งเดียวนะครับอ่าโค้ดเจ็ดเจ็ดฝั่งเดียวครับองค์นี้โค้ดเจ็ดเจ็ดสองฝั่งนะครับ องค์นี้เจ็ดเจ็ดฝั่งเดียวครับอ่าเนื้อทองเหลืองนะครับเหรียญสารพัดดีครับจุดจ่ายตังดูง่ายเหมือนกันครับด้านบนขอบเหรียญครับมีวงเดือนวิ่งนะครับทั่วเหรียญเลยครับอ่าด้านหลังก็มีวงเดือนขึ้นชัดเจนแบบนี้ครับสารพัดดีนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อวันนะครับป้องกันภัยดีครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละสี่ร้อยบาทพอครับเหรียญรุ่นนี้ครับต่อโค้ดเจ็ดเจ็ดฝั่งเดียวนะครับเหรียญสารพัดดีของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับสายหลวงพ่อเงินนะพี่นาอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยครับมีหลายท่านนะครับถามหานะครับเป็นจำนวนมากเลยครับเหรียญมนต์พระการนะครับใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญมนต์พระการของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปีหกสิบนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกเสาห้านะครับมนต์พระการแบบนี้ครับ หลวงพ่อวันนะครับด้านหลังหนุมานนะครับอ่ารุ่นนี้ครับจุดแท้ดูง่ายครับอ่าเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าด้านหลังครับบล็อกสายฝนเฉียงนะครับอ่ารุ่นนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขห้าหนึ่งแปดเก้าด้วยครับอ่าเลขสวยด้วยพี่นะเลขห้าหนึ่งแปดเก้านะครับอ่าองค์นี้ครับเหรียญมนต์พระการนะครับของหลวงพ่อวันนะครับแบ่งบูชาให้นะครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ได้เข้ามาหนึ่งเหรียญนะพี่นะ อ่าแล้วก็รายการต่อมานะครับมนต์พระเวทนะครับอ่ามนต์พระเวทรุ่นนี้ครับถือว่าใช้แทนมนต์พระการได้นะครับออกปีหกหนึ่งนะครับมาพร้อมคาถาครับอ่าณปิดรูปแบบนี้ครับอ่าสวยพี่นะรุ่นนี้ครับเหรียญมนต์พระเวทนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วครับอ่าเนื้อตะกั่วตอกนะครับตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองหน้าครับลงไปในบริเวณนะครับสังคติของหลวงพ่อวันด้วยครับอ่ารุ่นนี้ครับมนต์พระเวทนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยนะครับอ่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญเลยครับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อวันนะครับที่แกะบล็อกได้สวยครับอ่าองค์นี้เลขเก้าสี่ด้วยครับเลขสองหลักนะครับอ่าเลขสองหลักนะครับแกะบล็อกคมเลยครับเนื้อตะกั่วครับส่วนมากครับจมูกจะบุบนะองค์นี้จมูกสมบูรณ์เลยพี่ อ่าจมูกสมบูรณ์เลยพี่นะเอาไป องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับเหรียญมนต์พระเวทนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับป้องกันภัยได้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญมหาเศรษฐีหมื่นยันนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปีห้าหกยอดนิยมนะครับแต่ก่อนพี่เล่นหากันองค์หนึ่งพันกว่าบาทนะครับรุ่นนี้ครับมหาเศรษฐีหมื่นยันนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อไม่ตัดปีกนะครับอ่าเนื้ออัปปาก้าครับอยู่ในชุดกรรมการนะฮะองค์นี้ครับแท้ดูง่ายครับวงเดือนขึ้นชัดเจนด้านหลังเหรียญนะครับรุ่นนี้ครับมีของเสริมของเกเยอะมากนะครับอ่าจุดจ่ายตังค์ดูคร่าวๆเลยครับด้านหลังเหรียญตรงนี้ครับ มีวงเดือนนะครับวงเดือนขึ้นรอบชัดเจนแบบนี้ครับพี่แล้วก็อักขระยันคมชัดนะครับตัวหนังสือหลวงพ่อวันคมชัดแบบนี้ครับวงเดือนชัดเจนแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยครับจุดจ่ายตังค์ตรงนี้ครับจบเลยพี่บริเวณนะครับฐานตรงนี้ครับจะมีวงเดือนขึ้นชัดเจนนะครับองค์นี้ครับอ่ามหาเศรษฐีหมื่นยันนะครับน่าสะสมเลยครับเอาไปเหรียญละสี่ร้อยนะครับแบ่งปันให้เลยนะครับรุ่นนี้ครับมหาเศรษฐีหมื่นยันของหลวงพ่อวันนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับอุดมทรัพย์นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่ได้รับความนิยมนะครับแต่ก่อนพี่เล่นหากันเหรียญหนึ่งเนี่ย เจ็ดแปดร้อยพันต้องมีครับสำหรับเนื้อทองแดงแบบนี้ครับหล่อโบราณนะครับอุดมทรัพย์นะครับรุ่นเนี้ยครับเนื้อหลักๆนะครับไปอยู่กับชาวต่างชาติเยอะนะครับองค์เนี้ยครับเหรียญอุดมทรัพย์หลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีห้าเก้านะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงหล่อโบราณครับหลังหนุมานนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทละกันนะครับเฉลี่ยให้เลยพี่อ่าเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นอุดมทรัพย์นะครับต่อโค้ดหลวงพ่อวันแบบนี้ครับชัดเจนเลยครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับน่าสะสมเลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับหลวงปู่หมุนนะครับอ่าเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนนะครับบารมีครูแบบนี้ครับปีห้าเก้านะครับรุ่นนี้ครับวัดบางปะหมอจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเกจิชื่อดังครับร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้น่าเก็บเลยนะพี่นะ อ่าหลวงปู่หมุนนะครับ อ่าหลวงปู่หมุนองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับอ่าเนื้อทองแดงด้านหลังอักขระยันต์ครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นนี้ออกในนามวัดบางปลาหมอจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาของหลวงพ่อเกาะนะครับอ่าองค์นี้เป็นรายการครับลงยาเครื่องทรงตอกโค้ดเก้ารอบครับสร้างแค่เหรียญอ่าอย่างละร้อยเหรียญแบบนี้ครับอ่าถ้าเกิดเป็นธรรมดาแบบนี้ครับสร้างประมาณนะครับ อ่าสร้างประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแบบนี้ครับพี่อ่าแต่ถ้าเกิดแบบนี้ครับสร้างแค่ร้อยเหรียญนะครับสร้างน้อยมากครับเป็นลงยาเครื่องทรงแบบนี้ครับต่อโค้ดเก้ารอบนะครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ชมหนึ่งองค์นะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นรายการลุ้นนะครับอ่ารายการลุ้นเหรียญลงยานะผมแกะได้นะครับองค์นี้เลขสี่สี่เก้าครับสร้างน้อยครับสร้างร้อยเหรียญนะครับน่าสะสมเลยครับรุ่นนี้ครับเป็นรายการลงยาเครื่องทรงนะครับอ่าเหรียญปู่เสือกาลสิทธิ์ฤาษีของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอปีหกแปดนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับน่าสะสมเลยนะพี่นะเอาไปเหรียญละสี่ร้อยนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับอ่ามาที่รายการพระผงวัดเดิมบางนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นกตัญญูครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับรุ่นนี้ครับสมเด็จหลังพระศรีวลีหลวงพ่อกวยแบบนี้ครับอ่าเกจิชื่อดังครับสายหลวงพ่อกวยร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นแบบนี้ครับร่วมเสกด้วยนะครับน่าสะสมเลยครับรุ่นนี้ครับแล้วก็พระอาจารย์อเดกวัดหนองทรายก็มาร่วมเสกนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยพอครับรุ่นนี้ครับเนื้อผงธูปบูชาครูผสมผงยาวาสนาจินดามณีครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับคุกพลอยเสกครับรุ่นนี้ครับ อ่าแบ่งให้นะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระผงสุพรรณนะครับรุ่นนะครับห้าห้าแปดนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นห้าห้าแปดนะครับรุ่นนี้ครับปีสองพันห้าร้อยสี่กว่าครับพี่อ่าประมาณช่วงปี สี่สี่สองนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ รุ่นนี้ครับผงสุพรรณนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับอ่ารุ่นนี้ครับพระผงพิมพ์สุพรรณย้อนยุคนะครับ รุ่นนี้ครับพิธีดีมากนะครับอ่าพิธีดีมากนะพี่นะผมจะมีนะครับเป็นโซนสีน้ำตาลแบบนี้ครับอ่าโซนสีน้ำตาลแบบนี้นะพี่นะ ที่รายการนะครับเหรียญนั่งพานนะครับ รุ่นนี้ครับแปดรอบนะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครเหลือเหรียญเดียวครับเหรียญนั่งพานครับด้านหลังบล็อกสายฝนนะครับหลวงปู่ฟูครับฉะเชิงเทรานะครับวัดบางสมัครนะครับเหรียญละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรุ่นนี้ครับนั่งพานแปดรอบครับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดท่อมูลวรวิหารนะครับเกจินะครับอ่ะพระคู่บ้านคู่เมืองชาวชัยนาทนะพี่นะขออภัยครับอ่ารุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับอ่าปีห้าแปดนะครับพิธีดีมากนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อพานะครับวัดโคกดอกไม้แบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับร่วมเสกด้วยครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นเหรียญนะครับพี่นะหลวงพ่อธรรมจักรนะครับพระพุทธนะพี่นะปางนะครับห้ามญาตินะครับอ่าประทับฐานดอกบัวแบบนี้ครับอ่าเป็นพระพุทธที่นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็ชาวชัยนาทนับถือครับพระคู่บ้านคู่เมืองชาวชัยนาทนะครับองค์นี้เนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะน่าสะสมเลยนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยนะครับเนื้อนวะโลหะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับน่าสะสมเลยครับอ่าแล้วก็เนื้ออัลปาก้าก็มีนะครับเนื้ออัลปาก้าครับเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับองค์เนี้ยครับอ่าเนื้ออัลปาก้านะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับปีห้าแปดนะพี่นะรุ่นนิยมด้วยครับรุ่นเนี้ยครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระผงหลวงพ่อกวยครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับรุ่นเนี้ยครับออกในนามวัดหัวเด่นนะครับด้านหลังครับสิงห์แบบนี้ครับสามขวัญนะครับเอกลักษณ์ของวัดหัวเด่นนะครับรุ่นเนี้ยครับเจ้าวาดยุคก่อนนะพี่นะเจ้าวาดองค์ก่อนครับหลวงตาสมานนะครับท่านเป็นผู้จัดสร้างนะครับอ่าน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับปีสามเก้านะครับพระผงแบบเหมือนนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับด้านหลังหลังสิงห์มหาอำนาจด้วยครับรุ่นนี้ครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับวันนี้ได้นะครับพระนาคปกนะครับมหาเศรษฐีอายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับปีห้าหกนะพี่นะเป็นนะครับพระปกแบบนี้ครับอ่าปกเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับ อ่าปกหลวงพ่อเพี้ยนองค์นี้เลขหนึ่งเก้าหกห้าด้วยครับอ่าเกจิชื่อดังจังหวัดลพบุรีนะพี่นะหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับเนื้อเงินนะครับปีห้าหกสร้างน้อยมากนะครับน่าเก็บเลยครับมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะพี่นะเอาไปองค์ละหกร้อยบาทพอครับองค์เนี้ยครับปกจิ๋วแบบนี้ครับปกเนื้อเงินของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการพระปิดตานะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีห้าแปดนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับ อ่ารุ่นเนี้ยครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขสองสองเก้าครับเนื้อทองแดงครับชุดเนี้ยพี่เนื้อทองแดงองค์เนี้ยครับผมแยกมาจากกล่องเนื้อเงินนะครับ กล่องกรรมการนะพี่นะที่มีหลายองค์นะครับเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับองค์เนี้ยครับแบ่งปันให้เลยนะครับพระปิดตายันยุ่งนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับทันตัวหลวงพ่อหวั่นท่านปลุกเสกนะครับองค์นี้มีจีวรเกศาหลวงพ่อหวั่นท่านด้วยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับพระผงนะครับพระพุทธนะครับทรงครุฑแบบนี้ครับมหาอำนาจดีเลยครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่บุญนะครับอาจาโลนะครับอ่าหลวงปู่บุญอาจาโลครับสายนะพี่นะหลวงปู่ฟั่นแบบนี้ครับนาเก็บเลยครับองค์นี้หลังแบบนะครับ หลังแบบซ้อนแบบนี้ครับสวยเลยพี่นะเอาไปองค์ละร้อยห้าสิบบาทพอครับของหลวงปู่บุญนะครับแล้วก็เนื้อว่านธรรมดาครับเนื้อว่านธรรมดาหลวงปู่บุญก็มีครับองค์นี้ครับพี่อ่าองค์นี้ครับพระพุทธทรงครุฑนะครับหลวงปู่บุญอาจาโลนะครับอ่าองค์นี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับด้านหลังฝังตะกรุดนะพี่นะแล้วก็มีจีวรด้วยครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับทันตัวนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับองค์นี้ของหลวงพ่อวันนะครับปีห้าแปดรุ่นมหาอำนาจนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นพระพุทธทรงหนุมานนะครับ อ่าพระพุทธทรงหนุมานนะครับมหาอำนาจหลวงพ่อวันฝังตะกรุดเหมือนกันครับด้านหลังยันกระบองไขว้นะครับเอาไปองค์ละร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะองค์เนี้ยครับ อ่าแล้วก็แบบนะครับปัดทองนะครับกับปัดเงินนะพี่นะปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละสองร้อยนะครับวันนี้เฉลี่ยให้เลยครับเอาไปองค์ละร้อยห้าสิบบาทพอครับมหาอำนาจนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นเนี้ยครับพระพุทธทรงหนุมานนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะจังหวัดพิจิตรนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเสือมหาอำนาจนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับอายุวัฒนมงคลหกเมษายนปีหกแปดครับรุ่นเนี้ยครับอ่ารุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อนะครับจัดสร้างนะพี่นะแจกลูกศิษย์ที่มากราบท่านนะครับอ่าในวันที่หกเมษายนปีหกแปดนะครับรุ่นเนี้ยครับเสือมหาอำนาจนะครับของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับอ่าเอาไปนะครับ ตัวละสองร้อยบาทพอครับตัวเนี้ยครับอ่าตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับปีหกสี่ครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกนะครับหลายวาระพิธีมากนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับอ่ารุ่นนี้ก็ปลุกเสกที่วัดประดู่ฉิมพีครับวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดเดิมบางคงคารามนะครับอ่ารุ่นนี้ครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับน่าเก็บเลยครับปีหกสี่นะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้ครับจะเป็นเนื้ออัปราก้านะครับห่วงเชื่อมทองแดงนะครับเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะวันนี้มีมาแบ่งปันนะครับสองเหรียญนะครับอ่ามีมาแบ่งปันสองเหรียญครับสร้างน้อยมากครับองค์นี้เลขหกสองนะครับอ่าองค์นี้เลขเจ็ดสองครับเลขสวยเลยพี่เอาไปเหรียญละห้าร้อยบาทพอครับเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะวัดกลางบางแก้วครับรุ่นนี้ครับมีทั้งหมดสองเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับพิธีนะครับพุทธพิเศษครับแล้วก็รายละเอียดไว้ให้ด้านบนคลิปนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับของหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดหนองน้ำเขียวชลบุรีนะครับอ่าเหรียญรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อจ้อยปีสองหกนะครับหนองน้ำเขียวชลบุรีครับ อ่าด้านหลังนะครับหลังสามทับแบบนี้ครับสามเหล่าทับนะพี่นะอ่ารุ่นเนี้ยครับเหรียญของหลวงพ่อนะพี่นะจ้อยวัดหนองน้ำเขียวจังหวัดชลบุรีครับอ่าเกจิชื่อดังจังหวัดชลบุรีครับเอาไปเหรียญละสามร้อยบาทพอครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับน่าสะสมเลยนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญแปะยิ้มนะครับหลวงพ่อวิชานะครับรุ่นเนี้ยครับเกจิชื่อดังนะพี่นะจังหวัดชัยนาทนะครับปัจจุบันท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดชอนทุเรียนนะครับนครสวรรค์นะครับอ่าตากฟ้านครสวรรค์นะพี่นะอ่ารุ่นเนี้ยครับเป็นนะครับในสมัยที่หลวงพ่อวิชาท่านนะครับจำพรรษาอยู่ที่นะครับวัดศรีมณีวันนะครับจังหวัดชัยนาทอำเภอมโนรมนะครับปีห้าแปดครับเหรียญแปะยิ้มเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับลงยาแดงนะครับจีวรเหลืองแบบนี้ครับสวยๆเลยครับองค์นี้ครับพี่เหรียญแปะยิ้มนะครับสุดยอดประสบการณ์แล้วก็เป็นเหรียญลงยารุ่นแรกนะครับเอาไปเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับเหรียญแปะยิ้มของหลวงพ่อวิชานะครับเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับท่านก็นะครับร่วมปลุกเสกนะพี่นะวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่สุขนะพี่นะแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับอ่าเป็นจำนวนมากนะครับก็อาทิเช่นนะครับเหรียญหลวงปู่สุขปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สองหนึ่งแบบนี้ครับหลวงพ่อวิชาท่านนะครับก็ร่วมเสกนะพี่นะอ่า หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการครับเหรียญนะครับพี่นะพ่อปู่ฤาษีนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเหรียญพ่อปู่ฤาษีบรมครูนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าองค์เนี้ยครับน่าเก็บเลยครับเป็นเนื้อตะกั่วกรรมการนะครับอ่าเนื้อตะกั่วกรรมการด้วยครับเหรียญพ่อปู่ฤาษีองค์นี้เลขสองศูนย์ด้วยพี่นะอ่ารุ่นเนี้ยครับอ่าวัดดาวดึงนะครับอ่าวัดดาวดึงนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ อ่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับรุ่นเนี้ยครับเอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วครับพี่หน้ากากครับเป็นหน้ากากทองแดงชนวนนะพี่นะองค์เนี้ยครับ เอาไปสองห้าศูนย์ส่งฟรีนะครับแล้วก็ต่อมาครับรูปหล่อเนื้อเงินนะครับ เอาแบบเฉลี่ยให้เลยพี่องค์เนี้ยครับอ่ารุ่นมงคลนะครับมหาลาภปีห้าเก้าครับวัดท้ายทุ่งนะครับอ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจิ๋วนะครับแต่ก่อนผมอ่าปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละสี่ห้าร้อยนะเอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบพอครับองค์เนี้ยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับย้อนยุคนะครับรุ่นเนี้ยครับนาเก็บเลยพี่นะองค์เนี้ยครับอ่าองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเนื้อเงินนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับอ่ารุ่นเจริญพรนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับยอดนิยมเลยครับเจริญพรมหาปราบครับสร้างแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับเกจิชื่อดังครับร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเหรียญหลวงปู่ทิมย้อนยุคนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับด้านหลังอักขระยันนะครับนะโมพุทธายะแบบเนี้ยครับสวยเลยครับพี่นะองค์เนี้ยครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ด้วยครับแล้วก็องค์เนี้ยครับอ่าเลี่ยมกรอบนะพี่นะเป็นเลี่ยมงานเชือกถักแบบนี้ครับพร้อมบูชาได้เลยครับกันน้ำอย่างดีเลยนะพี่นะเอาไปเหรียญละ หนึ่ พันสามร้อยห้าสิบ บาทพอครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่ทิมนะครับน่าเก็บเลยครับพี่รุ่นเนี้ยครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ แซยิดนะครับมีเงินมีทองมีสุขนะครับปีห้าหกนะครับยังไม่ผ่านการแกะเลยครับซีลเดิมจากวัดแบบนี้ครับเอาไปสองร้อยบาทพอครับสามเหรียญเนี้ยครับอ่าสามเหรียญเอาไปสองร้อยบาทเท่านั้นครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับเหรียญมื่นยันนะครับปีหกเจ็ดนะครับอ่าเหรียญมื่นยันนะครับหลวงปู่เถิงนะครับปีหกเจ็ดนะครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับพี่ อ่าแบ่งให้นะครับเหรียญละสองร้อยนะครับเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วครับรุ่นนี้ครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะเหรียญหมื่นยันหลวงปู่เถิงนะครับ แล้วก็หนุมานนะครับหลวงพ่อวิชาครับหายากมากครับองค์นี้ครับพี่หนุมานลอยองค์นะครับหกรอบนะครับเจ็ดสิบสองปีนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชานะครับบูชาครูปีห้าเก้านะครับรุ่นนี้ครับเนื้อเงินอุดผงเก่าแบบนี้ครับอ่าอุดมวลสารเดียวนะครับน่าเก็บเลยพี่นะองค์นี้ครับของหลวงพ่อวิชาครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับหนุมานลอยองค์เนื้อเงินเนี่ยหายากมากนะครับใช้แทนนะครับหนุมานหลวงพ่อวิชัยเนื้อเงินได้ครับของหลวงพ่อวิชัยเนื้อเงินนี่เล่นหากันนะครับอ่าตนเราเป็นหมื่นนะพี่นะอ่าองค์นี้ของหลวงพ่อวิชาเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอครับเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอครับปีห้าเก้านะครับหายากมากครับรุ่นนี้ครับสร้างน้อยหมุนเวียนน้อยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับหลวงพ่อโฉมนะครับวัดเขาปัทวีนะครับปีห้าแปดนะครับเสมามหามงคลมหาเศรษฐีเหลือเหรียญเดียวครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยนะครับรุ่นนี้ครับพี่หลวงพ่อโฉมเลขหนึ่งหกนะครับเลขมงคลเลยนะครับอ่าเหรียญละสองร้อยเท่านั้นนะครับอ่ารุ่นนี้ครับหลวงพ่อโฉมวัดเขาปัทวีครับเกจิชื่อดังนะพี่นะจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อ่าแล้วก็เหรียญนะครับรุ่นนะครับมีเงินมีทองนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับรุ่นนี้ออกวัดท้ายทุ่งนะครับอ่าองค์นี้เป็นเหรียญเนื้อกะไหล่ทองลงยาเหลืองครับอ่าแบบนี้ครับโบเขียวนะพี่นะสวยครับหลวงพ่อเงินรุ่นนี้หลวงพ่อวันปลุกเสกเดียวนะครับอ่าด้านหลังครับหลังหลวงพ่อทองนะครับอ่าพระพุทธศักดิ์สิทธิ์วัดท้ายทุ่งนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยพอครับองค์เนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อเงินหล่อด้วยนะพี่หล่อโบราณครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อวันปลุกเสกนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญนะครับเมตตาบารมีนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามก็มีนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้ออกในนามวัดดอนกระพีนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับอัปปาก้านะครับลงยาน้ำเงินนะครับอ่าอัปปาก้าลงยาน้ำเงินนะพี่นะเหรียญสวยครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทพอครับเหรียญเนี้ยครับ อ่าเมตตาบารมีวัดดอนกระพีครับเสกสองวาระนะครับณวัดดอนกระพีแล้วก็วัดนะครับโคสิตารามนะครับรุ่นเนี้ยครับ ก็รายการต่อมาเลยครับเหรียญนะครับ มงคลชีวิตห้าสี่นะครับเหรียญกลมหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับเนื้อสัตตะนะครับหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแบบนี้เลยนะครับพี่นะอ่าผมมียอดมาแบ่งปันทั้งหมดสองเหรียญนะครับมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชัยครับอ่าท่านเป็นผู้ดำเนินการในการจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกครับรุ่นนี้ครับอ่าออกตรงโดยวัดโคสิตารามเลยนะครับเอาไปเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอครับอ่าเหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับพี่นะ อ่าแล้วก็มาที่รายการสุดท้ายครับอ่าเหรียญนะครับเมตตาบารมีห้าห้าหลวงพ่อกวยก็มีนะครับรุ่นนี้ครับอ่าหลังพระพรหมปีห้าห้าครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับปลุกเสกนะพี่นะแช่น้ำมนต์หนึ่งไตรมาสด้วยครับรุ่นนี้ครับ อ่าเนื้อทองแดงแช่น้ำมนต์นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทพอครับองค์นี้ครับน่าสะสมเลยครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับปีห้าห้านะพี่นะ อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมครับทางช่องทางไลน์ที่ผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ได้เลยนะครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ